สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าทุกคนครับ ล่าสุดนี่เป๊ปก็ออกมายืนยันอีกคนหนึ่งครับ ดังภาพเลยที่เราเห็นว่าจอห์นสโตนกับคลายวอลเกอร์ลงซ้อมได้แล้วครับ โดยเป๊ปได้ให้สัมภาษณ์ว่าเราเนี่ยมีทีมแพทย์และนักกายภาพที่เก่งมากๆครับ จอห์นสโตนกับคลายวอลเกอร์ลงซ้อมไปแล้ว และเราจะรอดูอาการอีกครั้งหนึ่งในวันนี้แหละ ว่าสำหรับเกมพรุ่งนี้เขาจะพร้อมหรือเปล่า ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะสำหรับเราที่ได้พวกเขากลับมาครับ จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเป๊ปเคยให้สัมภาษณ์ว่าสองคนนี้ปิดฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดครับในบทสัมภาษณ์ของเป๊ปก็คือเป๊ปเนี่ยได้พูดกับนักเตะของพวกเราแล้วว่ามันเป็นแค่เกมเกมหนึ่งครับในเกมที่จะเจอกับแอสตันวิลล่านัดปิดฤดูกาลอย่าไปคิดว่าเราจะมีความสุขหรือเราจะเศร้าแค่ไหนโฟกัสเพียงแค่สิ่งที่เราต้องทำเพื่อเอาชนะแอสตันวิลล่าให้ได้ครับแน่นอนการได้แชมป์เพิ่มขึ้นอีกสมัยหนึ่งมันสำคัญครับแต่เกมที่จะถึงมันก็คือเกมฟุตบอลเกมหนึ่งครับก็เรียกได้ว่าอยากจะลดความกดดันของผู้เล่นในทีมตัวเองแหละ มันคงกดดันอยู่แล้วแหละครับ แต่ผมเชื่อนะว่าเราเนี่ยน่าจะผ่านไปได้ครับ ว่าเราก็เคยกดดันแบบเนี้ย ไอตอนนั้นหนักกว่านี้ครับ ต้องยิงสองประตูเพื่อแซงยังทำได้เลย ส่วนโปรแกรมกับแอสตันวิลล่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยเรื่องความพร้อมหรือการวิเคราะห์เดี๋ยวเรามาคุยกันพรุ่งนี้เลยกันครับ อีกเรื่องก็คือเรือใบสีฟ้าเราประกาศรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ไม่ได้ผิดคาดอะไรนะ เควินเดอบรอยได้รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรประจำฤดูกาลนี้ไปครับ ก็นับเป็นสมัยที่สี่แล้วตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเรือใบสีฟ้าเราจากการโหวตของแฟนบอลทั่วโลก โดดเด่นจริงๆครับ เควินเดอบรอยฤดูกาลนี้ วันนี้ข่าวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แถมสักนิดนึงแล้วกันครับ พูดถึงเกมในบ้านของเรือใบฤดูกาลนี้เอาจริงๆฟอร์มเราไม่ธรรมดาเลยนะ ชนะ สิบสี่ เสมอ สอง แพ้ สอง ครับ เกมที่สะดุดแพ้ในกับแพ้กับสเปอร์กับแพ้กับพาเลซแล้วก็ไม่เคยสะดุดติดๆกันด้วย มีเสมอลิเวอร์พูลไปเกมหนึ่งครับ ผมก็ยังเชื่ออย่างที่บอกไปสุดท้ายแล้วว่าทีมเราเนี่ยน่าจะทำได้ดั่งใจหวังนะ ก็มาร่วมเป็นกำลังใจให้เรือใบสีฟ้าเราพร้อมกันในวันพรุ่งนี้แล้วกันครับและนี่คือทั้งหมดที่เรามาฝากกันในวันนี้ครับ ใครอยากดูกีฬาให้สนุกมากยิ่งขึ้น ไลน์แอดอยู่ข้างล่างนะครับ กดไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ